สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับฟ้านะคะที่ร้าน thunderbike นนทบุรีของเราอีกแล้วนะคะ แน่นอนเจอกับฟ้านะคะ วันนี้ฟ้าพาพี่ๆทุกท่านมาชมสำหรับเจ้า Vulcan ค่ะ 650cc โฉมนี้ปี 2021 ค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เลขไมล์ 14,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นี่รอบคันเป็นสีดำทั้งคันเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ รอบตัวยางนะคะ ลูกค้าก็ถือว่าสภาพใหม่นะคะ ลูกค้านี่ให้ดูรอบเครื่องรอบคัน สวยใสมากๆค่ะ พี่ๆท่านใดที่หาสาย cruiser นะคะ ไว้ขับเดินทางขับเที่ยวนะคะคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลย ตัวเบาะสภาพใหม่ปี๊บหลังครบ 3 ใบแบบนี้กันไปเลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ Vulcan 650cc ไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ หรืออยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการขนส่งรถให้คุณลูกค้าทั่วประเทศเลย ชอบสนใจค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้เซลไฟยินดีให้บริการค่ะ